สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมบูมออโตบานนะครับเจอกันอีกแล้วที่ AutobahnThailand นะครับผมวันนี้เรามีของเจ๋งๆมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับก็นี่นะครับผม ลำโพงหรือว่า Sound Kit นะครับของ Audison นะฮะโอ้โห แบรนด์ดังครับผมจากประเทศอิตาลีนะครับผมก็วันนี้มีรถคันไหนมาทำก็คือคันนี้นะครับ BMW นะครับผม 3 GT F34 นะครับผมมาติด ลำโพง Audison นะครับซึ่งติดอะไรบ้างนะครับก็จะมีลำโพงที่ประตูนะครับซ้ายขวานะครับผมคือเขาเรียกว่ารุ่น เขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะครับนี่เลยครับ K4 แล้วก็ E นะครับผมแล้วก็มี sub นะครับผมตัว S8-2 นะครับผมแล้วก็ตัว center นะครับผมเป็นK4M นะครับผมจะมาอยู่ในคันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวคุณลูกค้านะครับ ของอยู่ตรงหน้านะฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมจะยกไปใส่ใน 3GT คันนี้นะครับผมจะเสียงออกมาเพราะพริ้งกว่าของเดิมแค่ไหนนะครับผมก็ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมอีกอย่างนึงที่ผมจะบอกนะครับคือรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Plug and Play นะครับคือเราถ้าถอดตัวแผงประตูออกมานะครับผมแล้วก็ไขน็อตลำโพงเก่าออกใส่ลำโพงใหม่เข้าไป แล้วก็ใส่น็อตไป ปิดแผงประตูเสร็จเลยครับคุณผู้ชม ก็ เดี๋ยวไปชมนะครับการติดตั้งง่ายนิดเดียวนะครับผมแล้วก็ sound ของมันนะครับจะออกมาดีขนาดไหนของแบรนด์ Audison นะครับผม ไปชมกันเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับก็เรียบร้อยนะครับผมกับ BMW F34 3 GT นะครับติดตั้ง Audison Sound Kit นะครับผมก็คือลำโพง ในรุ่นนี้นะครับตรงรุ่น Plug and Play ทุกอย่างนะครับผมไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมอย่างที่เห็นกันนะครับก็ มารีวิว feeling กันหน่อยฮะโหเพลงคอ
เพลงคออ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันก่อนแล้วกันนะครับ
มา ซอฟๆใช่ไหมพี่ นะฮะโอ้ เป็นไงครับ ไงนี่แบบ soft ๆก่อนนะครับเพลงแรก สักเพลงพี่สักเพลงรีวิวสักหน่อย ร็อกหน่อย ล่ะ ดูเสียงดนตรีฮะครบ โอ้โห ไง เป็นไงคุณผู้ชม สุดยอดไปเลย มีให้ฟังอีกไหมฮะอีกสักเพลงแล้วกัน
ฮิปฮอป
อันนี้เป็นแบบอีกสไตล์ แล้วก็ตามด้วยโทรศัพท์ผม
Took me for granted.
เป็น ฮิปฮอปเป็นเฮาส์นิดๆ
Don't recognize you anymore.
โอ้
Once sweet and caring, now cold and calculating.
สายเบสเลยอันนี้ต้องตุบๆ หน่อย
You can't be trusted. You want the world for your own. You want maximum profit.
ไง มีสไตล์ที่สี่ฮะ ให้ฟังครบๆ โอ้โห อันนี้ก็ electric ไปเลยฮะ
ฮิปฮอป
อ๋อเป็นฮิปฮอป
ฮิปฮอป
ฮิปฮอป ฮิปฮอปแบบฮิปฮอปจัดๆ old school นิดๆ
โอเค
อารมณ์ยังค้างอยู่เลย
ผมยังค้างเป็นไงเสียง
เสียงดีครับดีดีมากเลยนะนี่คือตัวที่ plug and play ด้วยนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะเลยก็ทำให้รถของคุณเนี่ยคุณลูกค้าทุกคนเนี่ย เปลี่ยนจาก sound เดิมอย่างเยอะเลยฮะซึ่งตัว Audison นะสำหรับผมนะผมฟังแล้วรู้สึกว่ามันได้เสียงค่อนข้างครบทุกย่านนะครับผมทั้งแหลมกลางแล้วก็เบสนะครับผมมีความทุ้มมีความหนักด้วย ฟังได้หลากหลายแนว แล้วก็เราไปจูนนั่นเองอีกทีในเพลงแต่ละสไตล์ของ คุณลูกค้านะครับผม ก็ขอฝากด้วยนะครับผม Audison นะครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ชั้นนำจากอิตาลีนะครับผมฝากด้วยนะครับผมที่ AutobahnThailand นะครับผม เราจัดจำหน่ายแล้วนะครับผมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ AutobahnThailand ด้วยนะครับผม YouTube Channel นะครับผมแล้วก็ Facebook IG นะครับ AutobahnThailand นะครับผมแล้วก็ติดต่อสอบถามหรือสนใจตัว Audison นะครับผมหรือลำโพงแต่งรถนะครับให้เสียง ของเพลงที่คุณฟังเนี่ย สนุกยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นนะครับผม LINE แอดครับ @autobahn นะครับผมวันนี้ผมบูมนะครับลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้านะครับผม EP ต่อไปเป็นอะไรก็เจอกัน